ดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีลเลอร์ประเสริฐศรีนะฮะ เดี๋ยวเราอันนี้ไลฟ์สดเหรอ อ่ะ มาเลย ครับผม
ขายข้าวโพดข้าวเหนียว
เดี๋ยวของกินเยอะเลยครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวมา
แม่เอามาฝากแม่เอามาขาย
เอา วันนี้นะฮะแม่แม่น้องมานะนะครับมีขนมจีนส้มตำมาเลี้ยงทีมงานของเรานะฮะ
ค่ะ ว้าว
ก็วันนี้ต้องขอบคุณแม่แม่ๆด้วยแม่มาจากแม่ของแม่ฮักเดนมาร์กใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาจากแม่เขามาจากเดนมาร์กแต่เขายังไม่มาเขาเดินรอบงานอยู่ค่ะ อันนี้แม่มาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อ มา
มาทำ
มาช่วยกัน
มาช่วยช่วยกันแม่แม่
แล้ววันนี้เลี้ยงเนื่องด้วย
ในวันครบรอบหนึ่งปีของลูกชายมานะ
อ๋อ ที่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่ค่ะ
อ๋อ เอ้า
สวัสดีครับ
พร้อมแล้วนะพี่ตุ้ย
สวัสดีค่ะ
แดนเซอร์ทุกคน
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ป้าแม่เป็นจะเสียบแถวของมักอยู่
ป๋าครับ
แซ่บตัวของมาก
เลยได้นี่ อุ้ยต่อคิวเลยได้ไหมนี่
ได้ได้ค่ะ
ได้
ตักได้เลย
มัน
เปียวถ่าย
พี่เปา
มันมันบ่มีอันนี้แม่ไอพี่เปาโตะตั้งขึ้น
ที่ข้าวโพดนี่
บ่มีครับแม่เขาต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนครับ
มันอาจสิดีแม่น
เอาอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวแบบ
นี่เด็ก
บ้านๆอันนี้เดี๋ยวน้ำยานี้
อ่าพี่น้องบ้านหักมานะเพิ่น
อันนี้น้ำยาป่าอันนี้น้ำยา
เพิ่นสั่งอ่าน้ำยาขนมจีน
กะทิ
น้ำยาป้าน้ำยากะทิมาเลี้ยงทีมงานสาวหน่อยไปเพียง
อันน่ะ จ้า
เนื่องในโอกาสครบรอบนะครับน้องมาลามาอยู่นี่นะครับหนึ่ง
หนึ่งปี
หนึ่งป
ปี
ปีค่ะ
ี
นะครับเพิ่นบอกพี่เปาฟังอยู่เมื่อเช้านี่ว่าเพิ่นมาอยู่นี่ครบหนึ่งปี
เอาเทเลย
จะพูดป่ะ
ทำทำเหมือนแม่เนี่ย
ต่อคิวนะทุกคน
ทำ
ต่อเพราะว่าคืออาหารน่ากินมากนะครับ
แม่เดี๋ยวจัดเป็นระเบียบเลยแล้วแม่ค่อยตักให้น้อง
น้ำยาป่านะฮะ
โอ้ยมีทอนไหมตังทอน
เฮ้ยเขา
แม่แม่
เขาได้ลงก่อนเพื่อนแล้วเพราะว่าไลฟ์สด
แม่ก็มาจากกรุงเทพมายังไม่ได้นอนเลยทำน้ำยาเนี่ย
อาดแม่
อันนี้แม่
เอ๊ะ
แต่เซล
นาง แม่นางเป็นแม่ฮักของมานะที่อยู่
ขอให้ได้บุญหลายๆนะครับขอให้ได้อานิสงส์หลายๆ
อะไรนะแม่
สุขภาพแข็งแรง
สารคามแม่ฮักสารคาม
ๆสารคาม เดี๋ยวถ้าเทถุงเดียวก่อนเนาะ
เจ้าภาพค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
เท
มันจะล่นป่ะ
เทเลย บอไม่ไม่บอลบอล
มันล่นเนาะ
มีส้มตำด้วยค่ะ
เออต้องจับกันเองเลยนะ
ส้มตำข้าวเหนียว
ชอบมากเลยไอเนี่ย ขนมจีนน้ำยาป่า
เอาเลยพี่เปาเอาเลยครับ เต็มที่เลยวันนี้
จะมีถ้วยโฟมบ้างครับแม่
แม่มี่ครับนี่
ผมขอประเดิมก่อนเลยบ่ครับ
ได้ครับได้ครับ พี่เปาสวัสดีครับมาลูกมา
เอาเลยมาช่วยกันจัดแล้วก็
แม่มาอีกแล้ว
เปิดได้เลย แล้วก็ตักกินได้เลย
ได้เลยเปิดเปิด
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยลูกเดี๋ยวมันมืดก่อน
แมนแมนแมนขอประประตรงนี้ด้วยนั่น
แล้วตักให้แม่สุภาพหน่อยนะ
ก็ประเดิมคุณแม่ไปสุภาพแล้วก็กินดอกแล้วจะไปดินเนอร์อยู่
ค่ะ สวัสดีครับ
อ๋อจะไปดินเนอร์เหรอ
ดินเนอร์ไปดินเนอร์
ให้ป๋าแทนแล้วกัน
ป้าออกไป เดี๋ยวจริงเปิดเปิดผมมาเลิกก่อนตีออกเลย
อันนี้ครบรอบหนึ่งปีของน้องมานาป๋า
ข้าวเหนียวบอก
แม่นครับบ้านฮักน้องมานะ
หอมมาก
หอมอร่อย
พี่เปียวไหมนี่
แม่ระวังนะเดี๋ยวมันกระเด็น
รอส้มตำรอรอรอพริกพริกยังไม่มา
อ๋อผิดผิดเห็นไหมครับ
ว้าวสวัสดีพี่น้องร้อยกว่าคนค่ะ
จ้ารอพริก เต็มที่เลยเด้อพี่เปาเด้อ
ครับครับ
นี่ วันนี้อ่าบ้านฮักน้องมานะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจัดระเบียบให้
มา
เอามา
พี่เปียวน้ำยาอะไร
เอาข้าวปุ้นมาให้
ขอสองกิ้วพอไหม
ทีมงานกิน
น่ากินไหม
อะไรนะ
น่ากินมากไหม
ขอให้รวยๆก็เก่าด้วยครับ
น่ากินมาก
ขอให้มังมาน
ค่ะ
อืม
ปังๆเด้อมานาเด้อ
ขอให้บักลามันมันปังปังๆแม่แม่
น่ากินจังน่ากินอีหลีค่ะ
ฟังกูมืออยู่แล้ว ลูกชายเจ้า
อ่ะเดี๋ยวผมจัดให้มา
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนกันหมดเลยแม่
เอาพ่อมาแล้ว
พี่เปียว มาดูใกล้ๆเร็ว
มาก็เห็น
ขนมจีนกี่ร้อยกิโลเนี่ยร้อยกิโล
แปดสิบโลและมา
เปิ
แปดสิบ
อีกยี่สิบโล
ด มาเลยครับ แต่ว่าขอน้ำยาหลายๆเดี๋ยวมันสิเบิดน้ำยาเนี่ย
รอหมดก่อน แมนมัน
น้องมานะพ่อสวัสดีครับ ครบรอบหนึ่งปีน้องมานะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องปีสิ
หนึ่งปีวันที่สิบเอ็ดหนึ่งปีค่ะ แต่จัดฉลองให้ก่อนค่ะเพราะว่าแม่เขาบินมาจากเดนมาร์ก
เอาง่ายๆเอาเนาะเอาตามสะดวก มา
อื
จ้า
ม
แม่มาจากเดนมาร์ก
มาไกลตัวนี้
มาจากเดนมาร์ก
ตลาดตอนนี้ตลาด
ค่ะ
อุ้ยน่าอร่อย
น่าอีทมากเลยค่ะทุกคน
แม่มานั่งนี่
สอนอยู่แต่เนาะ
น้องๆมาได้เลยนะน้องๆน้องๆมาตักขนมจีนได้เลยเด้อ
เอิ้นเอิ้นโทรเอิ้นหมูเพิ่นนะแม่
เอมี่ฆ่าพี่เหรอ
เมื่อกี้พี่ยังฆ่าหนูเลย
เอมี่หน้าสวยไง คือว่า หน้าไม่ได้แหลก
สีผมใหม่ค่ะ
แมนไอ้หมูเพิ่นไปใส่หมูเพิ่นหิวเพิ่นหิวน้ำแล้วยางไปหาซื้อน้ำกิน
ว่าสิเอาสีทองแบบทองอยู่แต่มัน
น้ำอยู่นี่ก็คือร้านแม่แม่
มันบ่คือ
พี่เอ็ดดี้ขนมจีน
สุภาพเลย FC คุณแม่แม่บ้านฮักนะครับ น้องมานะ
แม่ถ้าพี่กับแม่อันเดียวนะแม่เดี๋ยวเอามาอันเดียวนะ
เนื้อเดียวจริงเนื้อเดียว
ไม่ได้นอนหลายเขามาซื้อ
แม่พักนี้มีแค่เนียนป่ะครับ
เมียนมีซื้อละตอน
พักนี่พัก
อืม
มีอย่างนี้ครับ
คือพี่เปา อันนี้พักพักพวกพัก อันนี้แม่จะสีใส่จังไร
อันนั้นอันทำยังทำนั่น
อืม
เออพักที่พี่เปามาเอา
วีซีลาวครับผมอุ้ยแม่ขอบคุณหน่อย โอ้สุดยอดเลย
นี่
พี่เปาพี่เปามา
เส้นบักฮุงก่อนมา
พี่ชอบก็พี่เปาชอบผมด้วยพี่เปาชอบไหมนี่คือแบบแล้วแบบปวดแบบอีตูมันน่ะเนาะแม่เนาะ เข้ากันพอดีเลย
จ้า แซ่บคือสิแซ่บอยู่นะพี่เปา
คือสีแซ่บโดยที่เปาทำ
แซ่บแซ่บเดี๋ยวผมเดี๋ยวขอซิมกันนะครับ
อ่ะ ชิมเป็น
ประหยัด
ของแปมขนมจีนแล้วมา
มาค่ะ
พี่น้องสูตร
มา
บ่ได้เว้าย่องเพิ่นสูตรอีหลีนัว
ขอบคุณค่ะ
อืมนัวนัว
นัวเป๊ะเลยแม่ขอบคุณหลาย
ขอบคุณค่ะ
ๆ
อืม
หากินยากนะครับไอ้ขนมจีนน่ะ
มาแม่มา
บ่ได้เว้าย่องต่อหน้านี่ครับแซ่บอีหลีเปียว
อ่ะเดี๋ยวขอเดี๋ยวพี่ขอจัดอันนี้หม้อดีๆก่อน
เปียวมานี่เปียวเอาปากไว้ไก่เปียว
เอมี่แป๊บนึงเอมี่
เอาสิตาไอ้ที่อีหลี
พากันเข้ามาพากันเข้ามาพี่
เดี๋ยว
เลิศไหม
อืม
สุด
แป๊บนึง
สุดจริงผู้ใดบ่
อร่อยใช่ป่ะ
ผู้ใดบ่กินอย่าเฝ้าอั่นเสียชีวิตเด้อมากินก่อน
เต็มที่เฮ็ดเต็มที่แบบ
เดี๋ยวผมขอวางหม้อดีๆแป๊บนึง
ไอ้เลยทำเลยพี่เออนั่นแหละเอาเถิบออกไปที่ที่เขาจะไม่ได้ยืนในเสือ เออ เออ นั่นแหละ
สวัสดีสองร้อยท่านค่ะ
เออ ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นส้มตำ
เดี๋ยวนายสิย่างไปหาน้องฮักแพงนะคะเพราะว่าน้องไปของน้ำอยู่
หัวหนึ่งก่อน
ข้าวเหนียวก็มีนะครับ
สองใหม่สองมือได้บ้อง
ข้าวเหนียวอ่อนๆนุ่มๆ
แม่นจ้ะ
เอาผักมาวางไว้ตรง
ไม่ไม่กิน
นี่ดีไหม
ตรงไหนพี่
นี่นี่นี่เพราะว่าในตำส้มตำเดี๋ยวเขาจะหยิบหยิบเดียวเลย
อู้น่าอร่อยจัง
อ๋อ
อร่อยไอ้ยแบบ
น้องต้าสวัสดีค่ะ
มาเร็วช่วยแม่หน่อยเร็ว
อ๋อ น้ำยากะทิแล้วกัน
อันนี้เอามาทำอะไรเนี่ย
รอบล่อล่อแบบพริก
เอามาให้ยังเนี่ย
มาตำส่งตำนี่ดีนี่ดีใครอยากเอาซั่วที่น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 ี่พวกแม่ว่าท่านได้นอนมาแต่กรุงเทพ
บอก
เสียหน่อยนะ
โอ
ชิมอันนี้ก่อน้แล้วกัน แซ่บ
พี่ออยประเดิมเลยอะ
เอาเขาได้หน่อยที่มามาจีบ
นี่น้ำยากะทิใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ลูกไส้กับพระเดนอนไปหามาบางนึงนี่
แม่นบ่ท่านได้นอนตามโมนาน
อ้าว
ก็เลยว่าเธอนอนก่อนเลยจังตื่น
อืม
อร่อยอุ๊ยน่าทานมากอะ
อร่อย
อุ๊ย
อร่อยไหมครับ
แม่นั่งเกียเลยนี่เอาอันนี้นั่งนี่เขาปวดขาเฮา
อ้าว
มาเด้อข้าวโพด
มาเด้อจ้ามาเด้
ถ่ายปกให้หน่อย
อครับคุณ
มาเด้อข้าวโพด
ไอ้แม่ยิ้มก่อนเอามาลงแม่ยกมือเยี่ยม
อ่ะแม่เยี่ยมยืนเยี่ยมนะ
ยกมือเยี่ยมเอา เยี่ยม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าการันตีความอร่อยนะครับ จากแม่ฮักแม่น้องมณะจากแม่ฮักสวีเดน
จากแม่ฮัก เดนมาร์กเดนมาร์ก
เออเดนมาร์ก <laughs> เดนมาร์กนะครับ
แล้วแม่ฮักสารคามแม่ฮักกทม
สารคามแล้ว กทม
ค่ะ
แล้วก็แม่ฮักอีกหลาย ๆ คน
หลาย ๆ คนที่ยังหิวน้ำอยู่เดินทั่วอยู่ตอนนี้ค่ะ
อื มนะครับ อ่ะยกมายกมา มาขนมจีนครับขนมจีนจัดได้เลยจัดได้เลยครับจัดได้เลย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าเดี๋ยวผมมีอะไรบอกผมเลยนะ ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ได้ค่ะได้
อืมพี่เตื้อเลยครับพี่เตื้อเลยคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ